สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมีหมวกสองรุ่นที่พี่หญิงส่งมาให้จาก Highhats อีกแล้วมารีวิวให้ดูกันก็คือเป็นรุ่นแรกจะเป็นรุ่นนี้เลยที่เลือกใส่ก็จะเป็นรุ่น Celebration with Queen Queen M เขาก็จะเป็นแบบนี้เลยคือน่ารักมากๆใส่แล้วแบบเหมาะกับเรามากเพราะว่าหมวกเนี่ยจะมีความพอดีกับโครงหัวเราเป๊ะแล้วก็หมวกจะเป็นทรงที่แบบเป็นทรง newsboy แล้วก็มีปักเป็นตัว M เพื่อฉลองให้กับแม่มาดอนน่าด้วย คือพี่หญิงเป็นคนที่ชอบมาดอนน่ามากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบส่งมาให้เราใช้จะบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยคือหมวกแบบนุ่มนุ่มมากพูดตรงว่าโคตรจะนุ่มเลยแบบใส่แล้วแบบมีความชิคมีความเก๋เออใส่แล้วแบบเป็นตัวแม่แล้วหนึ่งแต่แบบก็ชอบอะมันดีเห็นเปล่าแบบตัวหมวกเนี่ยเขาจะมีความหนาแล้วก็ใส่แล้วไม่เจ็บหัวใส่แล้วแบบสบายหัวด้วยแล้วก็ไม่ได้รัดจนเกินไปด้วยนะเวลาใส่ก็คือแบบถ่ายรูปชิคๆได้ไปคาเฟไปอะไรใดเอยได้เลยคือแบบชอบมากคือดูแบบมันเหมือนน้องเห็ดมาริโอนะแต่แบบจริงๆแล้วมันไม่ใช่คือมันมันดีอะแกมันเลิศเห็นเปล่าคือแบบสวยชอบรุ่นนี้ต้องไปตามจะบอกว่าพี่หญิงมีโปรสำหรับทุกคนให้เฉพาะ สาม วันนี้เท่านั้น สิบหกถึงสิบแปด นี้ พี่หญิงจะแถมเป็นพวงกุญแจ Highhats ให้กับทุกออเดอร์ที่สั่งเข้ามาเลยนะคะ จะเป็นไม่ว่าจะเป็น Celebrate with Queen M หรือว่าจะเป็น Queen M Glam ตัวนี้ พี่หญิงก็จะส่งให้ทุกคนตัวหัวพวงกุญแจเนี่ยมันจะเป็นแบบหนีบแบบนี้ ก็คือทุกคนสามารถหนีบแล้วก็แขวนไปกับกระเป๋าไปได้เลยคือสวยน่ารัก ก็คือ สาม วันนี้เท่านั้น ถ้าใครอยากได้พวงกุญแจก็คือสามารถส่งออเดอร์สั่งที่พี่หญิงได้เลย แล้วก็เดี๋ยวพี่หญิงก็จะแถมให้ไปเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ Highhats รอคุณอยู่ค่ะ บ๊ายบาย